สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ที่หนึ่งเดือนสี่ ปีหกสี่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวโปรจุดดักนกกวักที่ทางค่ายได้จัด ต้อนรับสงกรานต์ครับผมนะฮะ เมื่อวานก็รีวิวไป สิบห้าชุดครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดโปรให้ชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบเอ็ดชุดครับผมนี่ฮะชุดเก้าร้อยเก้าสิบบาทสิบเอ็ดชุด นี่ฮะ สิบเอ็ดชุด นี่ก็เป็นโปรจุดดักนกกวักครับผมตัวนี้ ทางค่ายเซียนขืนนำมาจัด โปรต้อนรับสงกรานต์ให้ครับผมนี่ฮะชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่ฮะ เดี๋ยวสิมาจัด ให้เบิ่งครับผม นี่ครับผมเป็น ชุดพร้อมดักครับผมชุดพร้อมดักพร้อมต่อส่วน memory ก็อยู่ในลำโพงครับผมนี่ฮะ memory อยู่ข้างในลำโพงก็สิ ได้คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนได้ครับผม พร้อมลังเก็บ กระดิ่งสองอัน ลำโพงแล้วก็ memory อยู่ข้างในนี่ครับผมแล้วก็ นกกวักย่างครับผมเป็น รายละเอียดพร้อมใช้งานครับผม เนี่ยเป็นชุดดักชุดพร้อมต่อครับผมไปถึงอ่ะ แกะใส่ได้งานได้เลยครับผมเป็นชุดละเก้าร้อยกับเก้าสิบบาทที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดโปรให้ครับผมก็เหลืออยู่สิบเอ็ดชุดครับผมนี่ฮะ รายละเอียดข้างหน้าท่านเป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกัน ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผม หรือว่าจะเป็น เนี่ยขืนผีเสื้อ ดักไก่ปลานกกวักลิลุ่ม ก็สนใจรายละเอียดแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผมว่าจะเป็นกระเป๋าไก่หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆลังเก็บ เอ็นทำคืนแขวนคืนลักเนี่ย สนใจชิ้นใดที่ทางค่ายบ่ได้รีวิวลงก็ทักมาสอบถามได้ครับผมอุปกรณ์ทำคืนก็ทางค่ายเซียนขืนมีครบทุกอย่างครับผม เนี่ยบางชิ้นบางอันก็บ่ได้นำมารีวิวมาแจ้งให้ได้ทราบ เนี่ยก็ทักเขาเข้ามาได้ครับผม เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เนี่ยไกลๆแบบชัดเจนกันอีกที่หนึ่งครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน อยู่ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผมนี่ฮะ เบิ่งรายละเอียดให้ชัดเจนให้แน่ใจก็ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมเนี่ย เนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น เอ็น เบอร์ร้อยยี่สิบครับผม เอ็น เบอร์ร้อยยี่สิบห่วงทองเหลืองสาย พี อี นี่รายละเอียดความชัดเจนเนื้องานก็ตามภาพ ที่ค่ายเซียนคลื่นได้แจ้งให้ได้ทราบได้เห็นกันเลยครับผม อ่ะตอนนี้ก็เหลือ สิบเอ็ด ชุดครับผมสำหรับชุดดักนกกวักชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่ฮะเหลืออยู่สิบเอ็ดชุด สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม ขายเซียนคืนก็สิเปิดขาย วันที่หนึ่งนี่ฮะถึงสงกรานต์ครับผมถึงวันที่สิบเอ็ด สิบสองก็ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับท่านที่ อยากซื้อไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือว่าใส่เองก็ทักเข้ามาได้ครับผมเป็นราคา โปรพิเศษที่ทางขายเซียนคืนได้นำมาจัด ต้อนรับสงกรานต์ให้ครับผมเป็นรายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ